พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตรากตรำบนพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ซึ่งมีแผ่นดินงามเป็นแบบเล็งเพื่อการก่อสร้างคริสตจักรอันเป็นพระกายของพระคริสต์ เพื่อความเที่ยงแท้และการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของอาณาจักร และเพื่อเจ้าสาวจะตระเตรียมตัวไว้พร้อม เพื่อการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่ห้า ดินแดนที่มีเถาองุ่น ข้อพระคัมภีร์ ฟีลิปปอยบทที่สองข้อสิบเจ็ด เจเนซิสบทที่สามสิบห้าข้อสิบสี่ สองติโมเธียวบทที่สี่ข้อหก วันจันทร์ เลขโรมันหนึ่ง เถาองุ่นเป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ผู้สละพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา พระคริสต์ผู้สละทุกสิ่งของพระองค์เอง และจากการที่พระองค์ทรงสละพระองค์เองนั้น พระองค์ทรงผลิตเหล้าองุ่นใหม่ ซึ่งเป็นที่ชื่นพระทัยของพระเจ้า และชื่นใจของมนุษย์ อาราบิกหนึ่ง พระคริสต์เป็นผู้ผลิตเหล้าองุ่นโดยการสละพระองค์เองเพื่อผลิตเหล้าองุ่น ซึ่งเป็นที่ชื่นพระทัยของพระเจ้าและชื่นใจของมนุษย์ อาราบิกสอง ในฐานะเถาองุ่น พระคริสต์ทรงทำให้พระเจ้าชื่นพระทัย และให้มนุษย์ชื่นใจ สัปดาห์ที่ห้า วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า พระบัญญัติบทที่แปดข้อแปด ดินแดนที่มีข้าวสาลี ข้าวบาเล เถาองุ่น เป็นดินแดนที่มีต้นมะกอกเทศที่ผลิตน้ำมันและน้ำผึ้ง ผู้วินิจฉัยบทที่เก้าข้อสิบสาม ต้นองุ่นจึงกล่าวแก่เขาว่า จะให้เราหยุดผลิตเหล้าองุ่นใหม่ของเรา อันเป็นที่ชื่นพระทัยพระเจ้า และเป็นที่ชื่นใจมนุษย์หรือ บทเพลงสรรเสริญบทที่หนึ่งร้อยสี่ข้อสิบสี่ถึงข้อสิบห้า พระองค์ทรงให้หญ้างอกมาเพื่อสัตว์เลี้ยง และให้ผักงอกขึ้นเพื่อให้มนุษย์ใช้ เขาจะทำให้เกิดอาหารจากแผ่นดิน มีเหล้าองุ่นซึ่งให้ใจมนุษย์ชื่นบาน น้ำมันเพื่อทำให้หน้าของเขาส่องสว่าง บัดนี้ให้เรามาดูสิ่งที่เกี่ยวกับต้นไม้ ต้นแรกคือเถาองุ่น เถาองุ่นเล็งถึงอะไร ในผู้วินิจฉัยบทที่เก้าข้อสิบสาม เถาองุ่นกล่าวว่า จะให้เราหยุดผลิตเหล้าองุ่นใหม่ของเรา อันเป็นที่ชื่นพระทัยพระเจ้า และเป็นที่ชื่นใจมนุษย์หรือ ในแง่หนึ่ง เถาองุ่นบรรยายถึงพระคริสต์ผู้สละพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา พระคริสต์ผู้สละทุกสิ่งของพระองค์เอง แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นหลัก ความหมายหลักคือจากการที่พระองค์ทรงสละพระองค์เองนั้น พระองค์ทรงก่อให้เกิดบางสิ่ง ซึ่งเป็นที่ชื่นพระทัยพระเจ้า และชื่นใจมนุษย์ นั่นก็คือเหล้าองุ่นใหม่ ต้นองุ่นเป็นเครื่องหมายเล็งถึงพระคริสต์ผู้ทรงสละพระองค์เองโดยการถูกบีบคั้นบนกางเขน เพื่อผลิตเหล้าองุ่นใหม่ เพื่อเป็นที่ชื่นพระทัยพระเจ้า และเป็นที่ชื่นใจมนุษย์ เลือกอ่านข่าวสาร ท่านเคยมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์เช่นนี้ไหม ข้าพเจ้าเชื่อว่าพวกเราส่วนใหญ่ก็เคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาบ้าง แต่เราคงไม่ได้สนใจเท่าที่ควร บางครั้งภายใต้อำนาจสิทธิ์ขาดขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราจึงถูกนำไปวางไว้ในสถานการณ์บางอย่าง เพื่อเราจะต้องสละตัวเอง เพื่อให้คนอื่นมีความสุข และให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงชื่นพระทัย เมื่อเรามาติดต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในสถานการณ์เช่นนี้ นั่นก็เป็นเวลาที่เราได้ประสบการณ์ต่อพระองค์ในฐานะเถาองุ่นที่ใช้ผลิตเหล้าองุ่น เรามีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในฐานะผู้ทำให้พระเจ้าชื่นพระทัยและทำให้ผู้อื่นชื่นใจ จากประสบการณ์นี้ เราได้กลายเป็นเถาองุ่น เรากลายเป็นผู้ผลิตสิ่งที่ทำให้พระเจ้าชื่นพระทัยและมนุษย์ชื่นใจ ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านก็เคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาก่อน ด้านต่างๆของพระคริสต์นั้นสามารถสนองความต้องการในทุกสถานการณ์ พระคริสต์ช่างอุดมสมบูรณ์ พระองค์ไม่เพียงเป็นเมล็ดข้าวสาลีและขนมปังบาเล แต่ยังเป็นต้นไม้ทุกชนิดอีกด้วย ต้นไม้ชนิดแรกก็คือเถาองุ่น ซึ่งทำให้พระเจ้าชื่นพระทัยและให้มนุษย์ชื่นใจ หากพี่น้องทั้งหลายมีความสุขเมื่ออยู่กับท่าน ข้าพเจ้าก็แน่ใจว่าท่านกำลังมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในด้านนี้ อยู่ไม่มากก็น้อย ท่านมีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในฐานะผู้ผลิตเหล้าองุ่น พระคริสต์ในฐานะลูกแกะที่ถวายเป็นเครื่องบูชา ทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในท่าน คอยเพิ่มกำลังแก่ท่าน ให้ท่านสละตัวเองเพื่อผู้อื่น ให้ผู้อื่นชื่นใจเบิกบาน หลายปีก่อนเมื่อข้าพเจ้ายังอยู่ที่เมืองไทเปประเทศไต้หวัน มีพี่น้องมากมายมาหาเราและพักอยู่กับเรา เพื่อจะได้รับการช่วยเหลือฝ่ายวิญญาณ ในท่ามกลางคนเหล่านี้ มีพี่น้องหญิงอยู่คนหนึ่งที่มักจะบ่นอยู่เสมอ ติว่าตลอดเวลา เมื่อเธออาบน้ำก็ว่าน้ำไม่ร้อนพอ เมื่อเธอรับประทานอาหารก็ว่าอาหารนั้นเย็นชืดเกินไป ตลอดทั้งวันมีแต่คำบ่น ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นอย่างนั้น ไม่มีใครมีความสุขเมื่ออยู่กับเธอ เพราะเธอไม่เคยเรียนรู้ที่จะสละตัวเอง เธอไม่เคยเรียนรู้ที่จะนำพระคริสต์ผู้สละพระองค์เอง เป็นเครื่องบูชามาปรับใช้กับสถานการณ์ของเธอ ตัวเธอเองไม่ใช่คนที่มีความสุข และเธอก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วย เธอขาดเหล้าองุ่น เธอไม่มีประสบการณ์ต่อพระคริสต์ในฐานะผู้ผลิตเหล้าองุ่น ที่สละพระองค์เองเพื่อผลิตเหล้าองุ่นให้ผู้อื่นและแด่พระเจ้า ถ้าท่านมีประสบการณ์พระคริสต์ในด้านนี้ ตัวท่านเองจะมีเหล้าองุ่นสำหรับดื่มมากจนตัวท่านถึงกับเมามาย จากนั้นท่านก็จะคลั่งไคล้ในพระคริสต์ ท่านควรจะเป็นผู้ที่เมามายและคลั่งไคล้พระคริสต์ ท่านควรจะสามารถกล่าวว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพเจ้ามีความสุขมาก มีความสุขจริงๆ ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าความเห็นแก่ตัวคืออะไร นั่นเป็นภาษาต่างประเทศสำหรับข้าพเจ้า วันแล้ววันเล่าข้าพเจ้ามีแต่ดื่มเหล้าองุ่นของพระคริสต์ พระคริสต์ในฐานะการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้าตรีกภาพนั้น ทรงเป็นต้นองุ่นแท้ ในโยฮันบทที่สิบห้าข้อหนึ่ง องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่าเราเป็นต้นองุ่นแท้ และพระบิดาของเราเป็นผู้ดูแลรักษา พระคริสต์พระบุตรในฐานะต้นองุ่นแท้กับผู้เชื่อซึ่งเป็นกิ่งของต้นองุ่นนั้น ก็คือกายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีกภาพในแผนการบริหารของพระเจ้า ในวงเล็บการแจกจ่ายอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจะเติบโตขึ้นด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์และสำแดงชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ออกมา ในฐานะกายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีกภาพ ต้นองุ่นนี้เป็นกลุ่มชนและอยู่ฝ่ายจักรวาล เลือกอ่านค้นคว้าพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งบทที่ห้า